สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันนี้ผมอยู่ที่ต้นตำรับ ชาพยอมสาขากลางเมืองนะครับ อยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบสามทับสอง ชุมชนตลาดดอนยอ ถนนจรูญธรรม ตำบลขวาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมในร้านนะครับ ครับเดี๋ยวท่านจะได้พบกับเจ้าของกิจการนะครับคุณศศินาเรืองรอดสวัสดีครับคุณศศินาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเล่าเรื่องถึงการตั้งแฟรนไชส์ชาพยอมหน่อยครับ
ค่ะเอ่อแฟรนไชส์ชาพยอมของเราสาขากลางเมืองนะคะ เปิดมาประมาณสามปีกว่าแล้ว เกือบสี่ปีแล้วนะคะ ของเราจะเปิดทุกวัน เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ ลูกค้าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ลูกค้าถือว่าเยอะค่ะ ผลตอบรับดีมาก เพราะว่าชาพยอมอ่าเขาจะมีชื่อเสียงมานานแล้วล่ะค่ะ
ครับ
ขึ้นชื่อพระเอกนางเอกก็คือชาชาไทยกับชาเขียวอยู่แล้ว
ครับ
ตัวนี้จะขายดีมาก
ครับ
ค่ะ จุดขายเลยค่ะของร้าน
ครับนี่ก็คือเมนูของชานะครับ มีชาเย็นชาดำเย็นชามะนาวนะครับให้คุณเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
อ่านมาเลยครับเนี่ย
ก็มีมีทุกอย่างของร้านร้านน้ำทั่วไปเลยค่ะ
ตอนนี้ในราคาทั้งหมดทุกแก้ว
แต่ว่า ทุกอย่างยี่สิบห้าบาทเท่านั้นค่ะ
ยี่สิบห้าบาทไม่แพงเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับ เศรษฐกิจอย่างนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ถ้ามาพัทลุงหรือท่านที่คอชาพยอมนะครับขอเรียนเชิญที่ สาขากลางเมืองนะครับซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองพัทลุงไม่ไกลครับเดี๋ยวคุยกับคนชิมหน่อยนะครับ
ค่ะ
นะครับ
อ่ามาทานบ่อยมากเลยค่ะเกือบทุกวันมันอร่อยมากๆกลิ่นชาก็หอมชื่นใจค่ะแนะนำนะคะถ้าอ่าใครชอบชาไทยหรือชาเย็นนะคะแวะมาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ครับขอบคุณครับนี่เป็นการยืนยันของลูกค้าประจำนะครับ คุณอ้อย
อ้อยค่ะ
อ่าใช่ขอบคุณครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
รับอะไรดีวันนี้
ของไอ้ชาเย็นดีกว่าวันนี้
ได้ค่ะ
ชาเย็นลดหวานนิดนึงนะ ใส่ถุงใส่มุกด้วย
โอเค
เที่ยวอะไร